บ้านหลังต่อไปที่เราจะมาที่นี่ก็คือบ้านสองชั้น
บ้านลุงพรชัย
บ้านสองชั้นมีดียังไง
เพราะว่า
ดีตรงที่ว่ามันมีสองชั้น
มีสองชั้น <chuckles>
บ้านสองชั้นมีดีอะไร
ครับผม โอเค อันนี้คืออะไรอ่ะ jubjang มันจะให้เรามีค่าสติ 25% เหรอ
ต่ำกว่า 25%
ห้ามต่ำกว่าต่ำกว่าด้วยเหรอ
ต่ำต้องต่ำกว่าใช่
อืม
แค่เคยต่ำกว่า
ให้มีค่าสติต่ำกว่า 25% แล้วก็เราต้องจับผีด้วย motion sensor นะคะอีกอย่างหนึ่งเราต้องใช้ EMF ในการตรวจจับผีด้วยครับ
อาลาลาลา
ผมผีผู้หญิงนะคะชื่อเจนนิเฟอร์
อ้าวนึกว่าลุงพรชัย
เจนนิเฟอร์ โล
โรบินสัน
คือให้มีสติต่ำกว่า 25% ใช่ไหมเอเวอเรสทั้งหมด ทีม
ใช่
ถ้าถูก
ไม่อยู่น่าจะอยู่
โอ้ย
ต้อง
ที่โรงจอดรถค่ะ
ทำง่ายตาย <laughs> ทำง่ายที่ป่าย
ง่ายมาก
แค่ยืนไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ต่ำ
อ่ะถูกต้อง
เอาล่ะ ท่านผู้ชม
ขอ
ครับผม
คุณคงเห็นแล้วใช่ไหมว่า
กล้องไปวางแล้ว
ที่แห่งนี้คือบ้านของเด็กชายโทนี่
สตาร์กเหรอ
อุซัม
ถูกต้องครับ
ดูซ้ำเลย
เราสามารถเปิดทีวีได้ด้วยนะ
เปิดดิเปิดที่รีโมท
โอ๊ย
เฮ้ยใคร
อะไร
ว้าว
ห้องไหน
2 ขีด
ตรงไหนตรงไหน
EMF ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ไหนครับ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 
ตรงไหนตรงไหนตรงไหนเฮ้ยแค่เราเปิด
แถวนี้แถวนี้แถวนี้ 2 ขีด
ทีวีก็สามารถเรียกผีมาได้เลยเหรอเนี่ย
ห้องครัวเหรอ
เออแถวๆห้องครัว
อ่ะสุดยอด
แต่ว่าต้องช่วยกันหานะคะอย่าเพิ่งวางของดิพี่หาก่อน
หาอะไร
วางไว้ก่อน
หาอะไรครับหาอะไรครับ
หาก่อนว่าผีมันอยู่ตรงไหนแน่ๆพี่ ouija ouija
พี่ มีกระวะ
อุ้ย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 
เฮ้ยถามเลย เข้าห้องซักผ้า
คุยกับเขาคุยกับเขา
จะบอกว่า
ห้องซักผ้า
กระดานนี้เราไม่เจอนานมากแล้วนะ
ไม่
ก็
นาน
ขาดใครเนี่ยขาดใครเนี่ย
Where are you
มากๆ ใครอยากคุยกับกระดาน
แป้งไง
คุยไหนตรงนี้ก็ได้นะ
เอาละ
ตรงนี้เลย
ก่อนที่เราจะคุยกับกระดานคุณต้องคำนับกระดานก่อนคนละ3 ครั้ง
เออ
หนึ่ง
คำ
เออ
ต้องคำนับด้วยเหรอ
เออ
สอง
jubjang นั่นไม่ใช่การคำนับนั่นคือการลุกนั่งโดนทำโทษตอนสมัยเรียนใช่ไหม
สาม อ่ะเราต้องคำนับ
เอาละพอแล้วใช่
คำนับ
ยังไงอ่ะ
ไหมพอแล้วรำคาญ
ครับ
<chuckles>
อะติ้ว โอเค ฮึบ
ถามเลย
อ้าว
อ้าวหยิบทำไมล่ะ
อะไรกันครับเนี่ย ฮึบ คุยได้เลยเหรอ
เปิด
เลย
คุยเลย
ไฟสว่างโล่ขนาดนั้นผมมองไม่เห็นเหรอ
เปิดก่อนเออคุย
Where are you
อุ้ยไม่ตอบ
ไม่ตอบไม่แจงถามเอง
มันไม่ตอบอ่า
Where are you Where are you
อืมไม่ตอบ
มันบอกมันไม่อยากตอบไงล่ะ
ไม่ตอบ Where are you
เอ้ย
เอาตอบเฉยเลยเอา
ทีที
T
ทีอะไร
เอามือบังมองไม่เห็น
T O
ทอยเล็ตเปล่า
I
Toilet ไหนอะ
ห้องน้ำแหละ
ห้องน้ำห้
L
ห้องน้ำชัวร์
องน้ำลงครัวห้องน้ำลงครัว
Toilet แก Toilet
เฮ้ย
ตายคาส้วมนี่เอง
EMF ดังงืดงืด
งืดงืดเหรอ
โอเคเยี่ยม
ตายคาส้วมครับ
พี่ตัวใครตัวมันไปกินยาก่อนแล้วจ้า
เฮ้ยต้องกินเหรอเอเวอเรสต์ไง
วู้ฮู้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเปิดประตูกุกกิ๊ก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 ตลอดตลอดตลอด
เฮ้ยปิดประตู
ไปกินยาก่อนไปกินยาก่อนใครคุยเมื่อกี้สองคนน่ะแจงกับพี่แป้งอะไปกินยาเลย
กุกกิ๊กกุกกิ๊ก
ก็ได้กินก็ได้ โอ้มาถึงเราก็เจอเลยอะครับมันเป็นเรื่องที่สุดยอดงับ
โอ้โฮ ขนาดแจงกินยาไปขวดหนึ่งแจงยัง46เลยอะ
ก็แกคุย3 รอบอะจริงๆมัน
ขออีกขวดหนึ่งแล้วกัน
ใช่
ไม่ควรคุย3รอบไหม
มันควรคุยสี่รอบไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันกระพริบไฟสองเดี๋ยวนะ
เอาแต่ว่ามันจะไม่ผ่าน quest 25%เลยอ่ะหรือว่าทุกๆคน
เฮ้ย4มันจะออก
พี่เข้ามา
4
กินยาก่อนพี่แป้ง
แกมัน4เมื่อกี้ EMF 4นะ
ต้องกินยาแล้วนี่
แป้งกินแล้วเหลือเท่าไหร่อ่ะ
โอเค 80
85
มาเดี๋ยวจะเอา motion sensor ไปติดค่ะ
โอเค
แล้วก็เอาสมุดไปวางเล่มหนึ่ง
ตอนนี้แป้งขอเอาไฟสีม่วงไปด้วยนะคะเพื่อที่จะเอาไปวัดรอยนิ้วมือของน้องผีนะคะ
มีคนเอาสมุดไปวางยัง
เห็นวางอยู่ในห้องครัว
ยัง เดี๋ยวเราต้องเคลื่อนย้ายจะบอกว่าไม่ชอบพื้นที่แคบเลยอะว่าไง
พี่ EMF ดังตลอดเวลา
ใช่มันปิดไฟเปิดไฟตลอดไงเดี๋ยวพี่ขอหาก่อน
จะเปิด
เฮ้ยใครผ่านเซ็นเซอร์อะ
ตามผนัง
แจงเพิ่งติด
เขาบอกว่าอยู่ตรงห้องน้ำใช่ไหม
ใช่ พี่อยู่ตรงห้องน้ำ
ใช่ครับ
อยู่ตรงห้องน้ำ
เขาตายคาส้วมครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอยนิ้วมือรอยนิ้วมือ
โอเค เจอแล้วด้วยมือ
โอเคผีผ่านเซ็นเซอร์ครับ
ถ่ายเลยถ่ายเลยผีหรือคนเมื่อกี้หนูก็ผ่าน
ไม่ได้เอากล้องมา
นี่นี่นี่พี่เอากล้องมาเอาปุ๊บ
Fingerprint
อยู่ไหนอะ
ห้องน้ำไงข้างหน้าข้างหน้า
กล้องอยู่ตรงหนูตรงหนูเลย fingerprint ครับผมมาใครไม่มีกล้องมาเอากล้องหนึ่งกล้อง
ห้องนี้เลย ได้เลย
นี่ครับตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ถ่ายเลยถ่ายเลย
ถ่ายเลยเหรออ่ะถ่าย
ขอรูปงาม
เหลือแค่สติต่ำกว่า 25 แล้วก็อย่าลืมที่จะพูดคุยนะคะ
จะบอกว่ามันปิดไฟเปิดไฟบ่อยแสดงว่าตรงนี้อาจจะมีรอยนิ้วมือด้วยปะ
โอเค มาอ่านเขียนอ่านเขียนอ่านเขียน
เขียนเหรอเขียนหนังสือนะ
อ่านเขียนแล้วอ่านเขียน
เขียนแล้วเหรอ?
กุกกิ๊กกุกกิ๊กด้วยกุกกิ๊ก
แสดงว่าตอนนี้เรามีหลักฐานอยู่2อันนะคะ
Fingerprint กับ ghost Write
อุ๊ย พี่
อะไรอะไร
เป็น Spirit กับ Revenant น่ะ
แสดงว่ามันเดินเร็วใช่ไหม
ถ้า Revenant คือเดินเร็วมาก
ยังไม่ออกไม่ออกเลย
คือเจอแล้วตายเลย Revenant น่ะ ตอนนี้ Revenant จะขาดเป็นแค่ EMF level 5 ค่ะ
Ghost Writing กับ
ถ้า Spirit ขาดเป็น
Finger
Spirit Box พี่ต้องเอาไปคุย แต่ถ้าเจอแล้วตายเลย เราต้องสังเวยคนหนึ่ง ถ้าเป็น Revenant นะคะ
พี่ขอบอกเลยว่าคนที่ต้องโดนสังเวยคือพี่ใหม่
ใคร
อะไรวะ
คือจะบอก
ก็ได้ที่ไม่ใช่แจง แต่แอดของมาอย่างเยอะอะพี่
fingerprint ผมถ่ายติดตั้งแต่แรกเลยนี่หว่า
ใช่
เอาจริงวะเนี่ย
เออผมถ่ายติดตั้งแต่ใบแรกเลย
2 อย่างอะพี่
แต่ว่า fingerprint เธอไม่สวยอ่ะ
เอ้า
คุณอีวา
เราขาด EMF กับอะไรนะ
คุณเอาสวยอะ
Spirit Box
อือฮึ
ไปคุยเปล่า ๆ ๆ
ได้ได้ได้เดี๋ยวเริ่มการพูดคุยกับผีนะคะกินแล้วค่ะเมื่อกี้ลงไปกินมานะคะกินน้ำปัสสาวะเรียบร้อยค่ะ
โอ้ย
อุ้ย
หมายถึงว่ากินน้ำ ดื่มน้ำก่อน แล้วก็ไปเดินไปปัสสาวะอะค่ะ
ถูกต้องครับผมเฮ้ยมัน EMF ดังตลอดเลยอ่ะ Where are you
เท่าไรดูก่อน 5 พี่
เอ้า
5 ออกเลย ออกเลย ออกเลย
แสดงว่าเป็นอะไรวันนั้นใช่ไหม
Revenant Revenant
อ้ายไอ้ไอ้บ้าเอ้ย
อุ้ย
แล้วคือไม่ให้เปิดด้วยนะ
ไม่ไอ้คนชั่วไอ้คนเลวคุณหนูก็แบบเมื่อกี้หนูกำลังขึ้นแล้วอะ
ใช่ดิของไม่แอด
เอาจริง
นึกว่าผีปิดใช่ไหม
นี่
EMF 5 นะคะเมื่อกี้ดันตรวจจับเจอ
คือเป๊ะ
Revenant พอดีซึ่งเป็นผีที่โหดมากๆนะคะ
จะถ่ายรูปไหมฮะ จะถ่ายรูปไหมฮะ
คือ การถ่ายรูปนั้นต้องถ่ายดิ
โหพี่ไปถ่ายเลยแจงไม่ไป
เฮ้ย
มา3คนปะพวกเรา
แต่เราไม่มีเควสถ่ายรูปนะ
แต่แจงดูกล้องให้
ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยเราต้องถ่ายเราจะได้รู้ว่าผีตัวนี้คือผีอะไรคุณจะมาโดยที่ไม่เห็นหน้าผีไม่ได้นะคะ
สติต่ำกว่า 25 บ๊ายบาย
เออ
สู้ๆนะคะแจง
ใช่ไหม
เอ๊ะแล้วกล้อง
เป็นกำลังใจ
พี่กิตไป
ถ่ายรูปอีกอันหนึ่งไปไหนอะกล้องถ่ายรูปอีกอันหนึ่ง
ให้เลย
อยู่ในมือผมเลย
ไม่รู้อะ
มือผมด้วย
ขอหนึ่งอัน
แต่แจ งวางไอ้นี่ให้แล้วนะไม้กางเขนอะ
ก็ได้เด้พวกเรามัน professional อยู่แล้ว Let's go
ถ้าวางไม้เขียนเขาอาจ จะไม่ออกนะ
Show us Show us
โอ้ดูดิมันเขียนใหญ่เลย
เขียนอะไรบ้างอ่ะ
I wanna die Where are you I wanna die I wanna die เอาล่ะครับ หน้าที่ในการดูว่าผีจะออกมาหรือยังจะเป็นหน้าที่ของฉันเอง ฉันจะถือ EMF นี้ไว้เพื่อตรวจจับว่าถ้ามันออกมามันจะขึ้น 4 และนั่นคือชะตากรรมของนายฮะ
เดี๋ยวพี่ดูเลยนะตอนมันวิ่งอะ มันจะวิ่งไวมากตอนมันวิ่งพี่ลองดู
EF ดังนานมากเลยครับผม2 ดาว2ช่อง
ครับผม พี่กิตอยู่ไหนอะ
พี่มาเอาห้องouija
แหมใช่หรือเปล่า
เนี่ยผมก็อยู่ห้องouijaเนี่ยคุณไม่เห็นผม
หาทางหลบหรือเปล่าโหขี้กลัวว่ะพี่กิตอะขี้กลัวว่ะ
เอ้ยกลัวดิ
พี่ขี้กลัวว่ะหาทางหนีที่ไล่ตลอดเลยว้ายหนูไม่หาหรอกนะ
ปิดไปเลยปิดไปเลย
What's your
เอาละครับ
name?
Where are you?
Come on Show us baby
Baby baby baby
ใกล้ออกแล้วนะพี่ดูไม้กางเขนในห้องน้ำให้หน่อยค่ะไม้กางเขนหายปะ
ไม้กางเขนในห้องน้ำอุ้ยครึ่งเหลือครึ่งหนึ่งแล้วว้า
อุ้ยครึ่งแล้วเหรอ
ว
How old are you?
พี่ไม้คุณคุยอีกแล้วเหรอ
ใช่
ไหนมันหาย
ตอนนี้แป้งยืนอยู่หน้าประตูนะคะเพื่อที่จะดูทางหนีทีไล่แล้วก็เราจะได้ลงไปตู้ทัน
ไอ้แป้ง เขาอายุ 41ปีครับ
41เหรอ
ใช่
ก็ถือว่าเป็นวัยกลางคนมา
เฮ้ยไป
เอา
แล้ว
แล้ว
ชิบหาย
เอาไงเอาไงเอาไง
ตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไรหนูแอบดูอยู่หนูแอบดูอยู่ เฮ้ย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 จูออนอีกแล้วจูออน
เอาพี่ตายไปพี่ตาย
เอาพี่กิตพี่กิตเอาแล้วจูออนไปไหนแล้วอะ
ว่าอยู่หน้าห้องน้ำพี่ตรงประตูหน้าห้องน้ำหายไปแล้ว
โอ้ไม่ ไม่นะ ไม่นะ
คือแป้งเปิดประตูแล้วทำไมพี่ตายอ่ะ
ได้แต่รูปพี่กิตตายอ่ะ
<laughs>
ได้แต่รูปพี่กิตตายทำไงอ่ะ
กลับไหม
พี่ไม้
ฮะ
เราสองคนภารกิจมันยังไม่จบ
งั้นเหรอ
ใช่ภารกิจเรายังไม่จบ
คือเวลาผมตายอ่ะคุณต้องรีบวิ่งมาหน้าแถวห้องน้ำเพื่อผีมันจะกลับมา respawn ที่นี่
โอเคจัดปะ
คือ quest อะบอกว่าต้องมีสติต่ำกว่า25ตอนนี้พี่ไม้เหลือ0แล้วแต่ว่ายังไม่เสร็จเลยอะ
ทุกคน
ไม่สติทั้งหมดรวมกันเฉลี่ย
แสดงว่า ถ้าศูนย์หมดก็คือผ่านนะ
พี่งั้นแจงต้องเข้าไปแต่แจงขออยู่ในตู้นะแจงเอาของมาเยอะมากจริงๆ
ใช่
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา พี่เป็นคนถ่ายรูปเอง หรือเป็นนั้นน่ะเหรอ
สู้ๆพี่
ใช่ผมพกด้วย
กระจอก กระจอกว่ะ เนาะพี่ไม้เนาะ
จองมาก
กระจอกว่ะ
เนเวอร์แลนด์ที่ว่าเร็วยังเร็วไม่เท่าพี่
เอออันไหนไหนโชว์ความเร็วหน่อยดิ
ไปแล้วไปแล้ว
พี่กิตดูสติในรถให้หน่อยพี่
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วจูออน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 
โอ้ยมาเอาออกไม่ได้ด้วย
ถ่าย
จูออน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 
ถ่ายรัวๆ ถ่ายรัวๆถ่ายรัวๆถ่ายรัวๆ
จูออนจูออนจูออน มามามาตะไม้มาตะไม้มาตะไม้มา
ไหนอะ
มาถ่ายรูปในห้องน้ำมาถ่ายรูปในห้องน้ำ
มีคนตาย
ไปทันแล้วไปแล้ว
ใครตาย
ได้ไหมได้ไหมรูปที่ถ่าย
เช็คหน่อย
ไม่ได้
โอ้ยติด interact
ติด interact แต่ไม่ติด
พอละ
ghost บ้าหรือเปล่า
พอละพวกเราสังเวยไปสองคนละ
เฮ้ยเดี๋ยวมันไม่ใช่มุมที่ผมถ่ายอ่ะผมเหมือนลูกมันดันไปสุดแล้วอ่ะ
หนูอันนั้นหนูถ่ายอันนั้นหนูถ่าย
อันนั้นแป้งถ่าย
ไม่ถ้าอย่างนั้นเราต้องไปลุ้นกันในนั้นว่า
โอเคก็
มันจะได้หรือเปล่า
โอเคต่ำกว่า 25ครับผมผ่านแล้วเออดี
ไม่ผ่านหมดแล้ว
ปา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 ไปเลยครับไปเลย let's go
ตอบยังไปแน่นะคะ
ครับผม
อย่างเศร้า
อุตส่าห์ถ่ายแล้วอะเมื่อกี้ทุกคนก็เห็นใช่ไหม ผีออกมาแบบเผชิญหัวกันเลยนะ
เผชิญ
ไหวปะ
เฮ้ยได้นี่ไงโฟโต้20 บาท
Very good.